สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่บาร์เซโลนาจ้องคว้าตัวนูนเยสเสริมคมหากหงแดงพร้อมขายนะฮะ สื่อชื่อดังในแดงกระทิงดุเปิดเผยว่า เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเล็งคว้าตัวดาร์วินนูนเยสหัวหอกจอมถล่มประตูของลิเวอร์พูลหากหงแดงไฟเขียวปล่อยตัว ดาริโออาร์ตสปอร์ตนะครับสื่อกีฬาชื่อดังของสเปนรายงานมาว่าบาร์เซโลนากำลังให้ความสนใจในตัวของดาร์วินนูนเยสกองหน้าตัวเก่งลิเวอร์พูล โดยเฝ้าติดตามสถานการณ์ของนักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดมาตลอดทั้งฤดูกาล รายงานระบุว่าบาร์ซ่านะครับภายใต้การคุมทัพของฮันซี่ฟลิกซ์กำลังเดินหน้าเตรียมความพร้อมสำหรับการเสริมทัพครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์โดยมีเป้าหมายสำคัญก็คือการคว้าตัวกองหน้าระดับท็อปเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุก โดยเจ้าบุญทุ่มนะครับพร้อมที่จะลดนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในแผนการเตรียมทีมออกไปเพื่อเปิดทางสำหรับการคว้าตัวนูนเยสมาร่วมทัพ อย่างไรก็ตามนะฮะอุปสรรคสำคัญเดียวนี้ก็คือหงแดงซึ่งยังคงมองว่านูนเยสเป็นกำลังสำคัญในแนวรุกแม้เจ้าตัวจะยังไม่สามารถปรับตัวเข้ากับแท็กติกของอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมคนปัจจุบันได้อย่างเต็มที่ก็ตาม หากลิเวอร์พูลนะครับพิจารณาว่านูนเยสไม่ใช่คำตอบในแนวรุกและพร้อมที่จะปล่อยตัวออกจากถิ่นแอนฟิลด์บาร์เซโลนาก็พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอคว้าตัวดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยรายนี้มาร่วมทีมในทันที ตอนนี้ค่าตัวของดาร์วินนูเยสจะไม่ต่ำกว่า แปดสิบ ล้านยูโรซึ่งถือเป็นเงินจำนวนที่บาร์เซโลนาพร้อมที่จะจ่ายหากพวกเขาสามารถระดมทุนจากการขายนักเตะส่วนเกินได้ตามเป้าหมายนะครับ ที่มาก็คือดาริโอสปอร์ตนะครับสื่อของสเปนนะจ๊ะ อนาคตริบหรี่แมคเคนนาชี้นูนเยสใกล้หมดเวลาพิสูจน์ตัวเองกับลิเวอร์พูลแล้วคริสแมคเคนนานะครับนักข่าวจากเดมิลเลอร์สปอร์ต ก็ออกมาแสดงความเห็นอย่างตรงไปตรงมาโดยก็บอกว่าเวลาของดาร์วินเยสกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยกับสโมสรลิเวอร์พูลกำลังจะหมดลง และอาจถึงเวลาแล้วล่ะครับที่จะต้องแยกทางกันในเร็วนี้ ลิเวอร์พูลทุ่มเงินมหาศาลคว้าตัวนูนเยสมาจากเบนฟิก้าด้วยค่าตัวสถิติสโมสร แปดสิบห้า ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแต่จนถึงณปัจจุบัน แม้จะเข้าสู่ฤดูกาลที่ สาม แล้วนะฮะนูนเยสยังไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมแอนฟิลด์ได้อย่างมั่นคง แม้ว่าโชต้าจะได้รับบาดเจ็บไปในช่วงหนึ่งทำให้นูนเยสได้โอกาสลงสนามมากขึ้นแต่เขาก็ยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งและสร้างความประทับใจและความมั่นใจให้กับอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมได้เลยยิ่งไปกว่านั้นสถานการณ์ของนูนเยสยิ่งลำบากขึ้นไปอีกเมื่อโชต้าหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาและอาร์เนอร์สล็อตได้ปรับระบบการเล่นใหม่โดยใช้หลุยส์ดิอาร์ตซึ่งเป็นกองหน้าตัวหลอกหรือ False Nine ซึ่งดิอาร์ตก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอีกในเกมทดกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ แมคเคนนามองว่าหากนูนเยสยังไม่สามารถพัฒนาฟอร์มการเล่นและรักษาความสม่ำเสมอในการทำประตูได้ลิเวอร์พูลอาจตัดสินใจขายเขาออกจากทีมในช่วงสัปดาห์หน้าเพื่อมองหากองหน้าคนใหม่ก็มาเสริมทัพนะฮะ โอกาส ริบหรี่เลยนะฮะถ้ายังโชว์ฟอร์มแบบนี้นะฮะอนาคตไม่แน่นอน ประเด็นสำคัญนูนเยสยังไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้เลยกับลิเวอร์พูลแม้จะได้รับการลงสนามอย่างต่อเนื่องการกลับมาของโจต้าและการปรับระบบการเล่นใหม่ของอาร์เนสล็อตทำให้นูนเยสมีโอกาสได้ลงน้อยด้วยนะฮะ หากยังไม่สามารถพัฒนาฟอร์มการเล่นได้นูนเยสจะถูกขายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์หน้านะครับ นี่คือ กฎของฟุตบอลนะครับหรือ ความเป็นจริงมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ เปิดเบื้องลึกซาร่าก่อนย้ายมาลุยพรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูลหลังล้มเหลวรอบแรกที่เชลซีนะฮะ วันนี้มาเปิดเบื้องลึกโมเมดซาร่านะครับตัวรุกทีมชาติอียิปต์ก่อนย้ายมาลุยพรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูลหลังล้มเหลวรอบแรกที่เชลซี เปิดเบื้องลึกนะครับโมซาร่าตัวรุกทีมชาติอียิปต์ก่อนตัดสินใจย้ายมาลุยพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกคำรบกับหงส์แดงลิเวอร์พูลหลังล้มเหลวกับเชลซีรอบแรกนะครับในอดีตตอนนี้ซาร่าออกมากล่าวว่าก่อนที่ผมจะกลับมายังพรีเมียร์ลีกผมได้รับข้อเสนอจากหลายลีกเลยนะแต่ผมเลือกลิเวอร์พูล เพื่อแสดงเห็นคนที่สงสัยในตัวผมว่าผมไม่ได้ไร้ประโยชน์บางทีมันก็เหมือนกับการแก้แค้นและจนถึงณตอนนี้ผมช่วยให้ทีมคว้าแชมป์มาได้และนั่นคือวิธีที่สมบูรณ์แบบในการแสดงให้เห็นถึงคุณค่าของตัวผม สำหรับโมซาลาห์นะครับกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงในการนี้ยิงมาแล้ว สิบห้า ลูกกับ สิบเอ็ด แอสซิสต์จาก สิบหก เกมในพรีเมียร์ลีกพร้อมกับนำเป็นจ่าฝูงตารางคะแนนนำห่างสิงโตน้ำเงินครามเชลซีทีมรองจ่าฝูงที่แข่งมากกว่าหนึ่งเกมอยู่สี่คะแนนนะครับ ก็สรุปง่ายๆคือกลับมาแก้แค้นเพราะเขาคิดว่าเขายังเก่งอยู่นะครับเชลซีก็เลยเสียดายไป ลิเวอร์พูลเฮสนั่นแข้ง สามพัน ล้านพร้อมย้ายซบหงแดงแม้หลายทีมตามจีบ ข่าวดีของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับเมื่อดาวเตะเจ้าของค่าตัวถึง สามพัน ล้านบาทต้องการย้ายซบถิ่นแอนฟิลด์ กาโจต้าเดโลสปอร์ตนะครับสื่อชื่อดังของอิตาลีตีข่าวว่ามาคัตตูรามก็น่าจอมถล่มประตูของงูใหญ่อินเตอร์มิลานไม่ปีโอกาสที่จะย้ายมาค้าแข่งกับหงแดงลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษนะครับ สำหรับตูรามในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีกำลังมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมกับ อินเตอร์มิลานโดยซัดไปแล้ว สิบสอง ลูกกับอีก สาม แอสซิสต์จากการลงเล่น สิบหก เกมในศึกกัลโชเซียอิตาลี ตอนนี้ตกเป็นที่หมายปองของหลายสโมสรในทวีปยุโรปรวมไปถึงลิเวอร์พูลที่กำลังกังวลกับผลงานของดาร์วิน นูนเญซที่ผลิตสกอร์ได้น้อยกว่าที่คาดหวังแต่นี้รายงานล่าสุดว่ามาคัตตุลาไม่ปิดโอกาสการย้ายมาค้าแข่งกับลิเวอร์พูลและมองว่าตัวเองกำลังอยู่ในจุด ที่พีคในอาชีพการค้าแข้งดังนั้นการย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกจึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างไรก็ตามปัญหาก็คืออินเตอร์ตั้งค่าตัวเขาไว้สูงถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ประมาณ สามพัน ล้านบาททำให้หงแดงต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วน เดี๋ยวนี้จึงจะเกิดขึ้นนะครับ ซาลาพาลิเวอร์พูลถล่มสเปอร์ มาตินคิโอนชี้ก้าวไปสู่อีกระดับพร้อมยกเป็นหนึ่งในแข้งที่ดีที่สุดในโลก โมฮาเหม็ดซาลาห์นะครับระเบิดฟอร์มสุดยอดอีกครั้งพาลิเวอร์พูลบุกถล่มท็อตแนมสเปอร์คาบ้าน หกสาม ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ดาวเตะทีมชาติอียิปต์นะครับโชว์ผลงานยอดเยี่ยมซัดสองประตูกับอีกสองแอสซิสต์สร้างประวัติศาสตร์เป็นผู้เล่นคนแรกในพรีเมียร์ลีกที่ทำได้ ทั้งสองอย่างถึงเลขสองหลักก่อนคริสต์มาสแถมยังทำลายสถิติของเวย์นรูนี่อีกด้วยฟอร์มอันร้อนแรงของซาลาห์ในวัย สามสิบสอง ปีทำให้มาตินคิโอนอดีตปะการังไอเป็นยาอาร์เซนอลถึงกับออกปากชมว่าซาลาห์ได้ก้าวขึ้นไปอีกระดับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวะลากบอลจากเท้าซ้ายไปขวาก่อนจะยิงชนคานในช่วงครึ่งแรกมีช่วงเวลาเล็กๆน้อยๆที่แสดงให้ถึงทักษะที่พัฒนาไปสู่อีกระดับผมคิดว่าการเล่นของซาลาห์กำลังดีขึ้นเขาลากบอลจากเท้าซ้ายไปที่เท้าขวาและยิงออกไปชนคานและคุณก็จะคิดว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงกันเนี่ยกองหลังที่ดีที่สุดในโลกบางคนก็ไม่สามารถเข้าใกล้สิ่งนั้นได้มาร์ตินคีโอนกล่าวกับทอล์กสปอร์ตนอกจากนี้แล้วคีโอนยังเชื่อว่าซาลาห์จะยังพัฒนาฝีเท้าขึ้นไปได้อีกภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อต ด้านแกรี่เนวิลก็ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าเขามีความสุขมากที่ได้เห็นซาลาห์เล่นงานกองหลังของสเปอร์โดยชี้ว่าซูเปอร์สตาร์ของลิเวอร์พูลในวันที่ยอดเยี่ยมในลอนดอนเหนือและน่าจะทำประตูและแอสซิสต์ได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำ ผลงานอันโดดเด่นของซาลาห์ในครั้งนี้นะครับทำให้เขากลายเป็นตัวเต็งในการคว้ารางวัลดาวซัลโวและผู้เล่นยอดเยี่ยมโดยปัจจุบันซาลาห์นำเป็นดาวซัลโวและแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมทำประตูมากมายที่สุดในพรีเมียร์ลีก หลายฝ่ายมองว่าความสำเร็จของลิเวอร์พูลในปี สองพันห้า ขึ้นอยู่กับความฟิตของซาลาห์เป็นอย่างมากเพราะตอนนี้ซาลาห์กลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญที่สุดของทีมและเป็นหัวใจหลักในแนวรุกของอาร์เนอร์สล็อตโดยฟอร์มการร้อนแรงเช่นนี้เชื่อว่าคงไม่มีทีมไหนในพรีเมียร์ลีกที่จะหยุดซาลาห์ได้และลิเวอร์พูลก็คงหวังว่าเขาจะรักษาความฟิตและพาทีมคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ได้สำเร็จนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ